บอส จำได้มั้ยพรุ่งนี้วันอะไร เค้ามีของขวัญจะให้ด้วยแหละ เธอต้องดีใจแน่แน่ อยากเห็นหน้าเธอตอนรู้แล้วนะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ ไอ้บอสไอ้บอสนี่สคริปต์ของวันนี้มึงลองดู
เฮียโจแม่งเสือกมาตายอีก
เออเออ เดี๋ยวกูไปสตูนะเพื่อน เดี๋ยวเจอกัน
เฮ้ยต้า พี่บอสเขากลับมาจากโกสต์ทาวน์อ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอวะ
เนี่ยเจมส์ดูดิ เฮ้ยแป๊บนึงเฮียแม่งดับอ่ะเนี่ย
เออว่ะ
เนี่ยแล้วเราเปิดให้ฟังหน่อย
ไอ้เหี้ยกูฟังเพลงอยู่
เฮ้ยเขามาห้าทุ่มต้าเปิดให้หน่อย
ไอ้เหี้ยพวกมึงนี่แม่ง
น่าอยากฟัง
อีก ห้า นาทีนะครับ เราจะเริ่มเปิดรายการวิทยุสดทาง YouTube กันแล้วนะครับ Ghost Town รอกันอีกสักแป๊บหนึ่ง
สวัสดีครับ พบกับรายการ Ghost Town อีกครั้งนะครับ หลังจากที่ผมห่างหายไปนานติดธุระนิดหน่อยนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ กลับมาวันนี้บอกเลยมีแต่เรื่องสนุกตื่นเต้น หวาดเสียวแน่นอนครับ งั้นวันนี้เรามาเริ่มกันที่สายที่หนึ่งคุณเล็กคลองเตย
อีก สิบห้า นาทีพบกับ Ghost Town อีกรอบนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตไปพักเบรกกันก่อน
ไอ้ฟุกไอ้เหี้ยมึงเอาเหี้ยอะไรมาให้ฟังเนี่ยแม่งไม่มีอะไรเลยว่ะ
เออไอ้เหี้ยแม่งโคตรน่าเบื่อเลย
แม่งน่าเบื่อตั้งแต่เรื่องของเจได้คลองเตยแล้วเนี่ย
จริง
เราฟังสุดท้ายก่อนเผื่อแม่งเฟี้ยว เชื่อกูดิ
โคตรเสียเวลาเลยไอ้เหี้ยเล่นเกมอยู่
เออน่ะลองฟังดูเอาให้แม่งจบรายการก่อนเถอะเผื่อแม่งดี
<sighs>
ตองพี่
เออ
วันนี้แม่งแบบคนมาเล่าแม่งแบบสคริปต์หมดเลยวะพี่
เฮีย แม่งเอานิทานหลอกเด็กมาให้พวกกูฟังวะเนี่ยเฮีย เรตติ้งแม่งไม่ดีด้วย
ทำไงได้พี่
ทำไงอ่ะมีเรื่องเฮียอะไรอีกอ่ะ กูก็ไม่มีแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเล่าเองพี่
เออ เอาแล้วแต่มึงเลยเอาให้มันเรตติ้งดีอ่ะ กูฟังอยู่ข้างนอกกูรู้เองอ่ะ
โอเคพี่
เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า ผู้รอด เรื่องที่ผู้ส่ง ได้ส่งมาเกิดขึ้นที่ถนนเส้นหนึ่ง เวลาประมาณห้าทุ่ม ในขณะที่เขากับแฟนและเพื่อนเขา กำลังนั่งรถกลับมาจากงานอีเวนต์ ระหว่างทางบนถนนเส้นหนึ่ง ที่มืดและค่อนข้างเปลี่ยวมาก ข้างทางมีแต่ปั๊มและร้านค้าที่ปิดแล้ว ในขณะที่เขาขับรถ แฟนและเพื่อนเขา ก็งีบหลับ จึงทำให้เขา ขับรถอยู่คนเดียว และด้วยความเหนื่อยล้าจากงาน บวกกับอาการเมา ทำให้เขาอยากกลับบ้านเร็วขึ้น เขาจึงเหยียบคันเร่งด้วยความเร็ว และทันใดนั้นเอง เขาก็ไม่ได้สังเกตเห็นไฟรถบรรทุก ที่กำลังเบียดมาจากด้านซ้าย ทำให้เขาเสียหลักพุ่งชนเกาะกลางถนน และด้วยตัวแฟนกับเพื่อนเขา ที่หลับอยู่ไม่ได้รัดเข็มขัด จึงทำให้ร่างของแฟนเขา กระเด็นไปติดอยู่ที่กระจกรถ เขาสังเกตเห็นก้อนเลือดก้อนหนึ่ง ที่ไหลออกมาตรงระหว่างขาของแฟน จึงทำให้เขาคิดได้ว่า แฟนของเขากำลังตั้งครรภ์ ส่วนเพื่อนเขาที่นอนอยู่บนเบาะหลัง หัวกระแทกเข้าที่คอนโซลหน้ารถ ทำให้เสียสติหลับไปจนกระทั่ง ไฟเริ่มลุกโชนขึ้นและปะทุขึ้นเรื่อยๆอย่างรวดเร็ว มีเพียงเขาคนเดียวที่รอดจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ และหลังจากงานเผา เขาได้กลับมาที่บ้าน ระหว่างที่เดินเข้าบ้าน ก็เห็นประตูข้างในบ้านเปิดอยู่ เขาจึงสงสัยว่าก่อนออกจากบ้าน เขาไม่ได้ล็อกประตูไว้หรือเปล่า เขาไม่ได้สนใจอะไรจึงรีบขึ้นไปอาบน้ำ แต่จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงประตูข้างล่างเปิด เขาจึงลงไปดู เขาเริ่มกลัวว่าจะเป็นขโมย แต่ด้วยความเหนื่อยล้า เขาจึงกลับขึ้นไปที่ห้อง จากนั้น เขาก็เผลอหลับไป หลับไปได้ไม่นาน เขาได้ยินเสียงประตูเปิดออกอีกครั้ง และได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินขึ้นบันไดเข้ามา เดินมาที่หน้าประตูห้อง จากนั้นเริ่มมีเสียงค่อยๆบิดลูกบิด และเสียงประตูเปิดออก สายตาเขาก็สลึมสลือ มองไปที่ประตู แต่ก็ไม่เห็นประตูเปิดออก แต่หางตาของเขา เริ่มเห็นเงาดำๆยืนมองอยู่ เขาเริ่มรู้สึกตัวแล้วค่อยๆพลิกตัวกลับไป แต่พยายามพลิกตัวเท่าไหร่ ก็ขยับไม่ได้ เขาเริ่มเห็นมือมือหนึ่งค่อยๆเอื้อมมากอดที่ตัวเขา มือนั้นเป็นผู้หญิง เขาสังเกตที่มือนั้นปรากฏว่า เขาเห็นแหวนหมั้นของแฟนที่เขาเคยให้ไว้ เขารู้ได้ทันทีว่ามือที่กำลังกอดเขา คือมือของแฟนที่เพิ่งเสียไป จากนั้นเอง เขาก็สะดุ้งตื่น จนต้องพยายามกลับมาข่มตานอนต่อ แต่สิ่งที่แปลกคือ บางคืนก็จะมีแต่เสียงกระซิบข้างหูเขาซ้ำๆไปมาว่า ทำไมไม่ช่วยกู
หลังจากนั้นไม่นานเขาจึงตัดสินใจเดินทางไปหาหมอ เพราะคิดว่าตัวเองน่าจะป่วยจากผลกระทบของอุบัติเหตุ เขาได้ยินเสียงประตูดังขึ้น และหลังจากหาหมอ ก็กลับมาทำงานตามปกติและนึกถึงเพื่อนของเขาที่จากไปพร้อมกับภรรยา ก่อนเข้างานเขามองไปที่โต๊ะทำงานของเพื่อนเขาที่อยู่ข้างๆ เขาเอาแต่คิดวนๆซ้ำๆเสียใจเกี่ยวกับอุบัติเหตุ การไปหาหมอ แม่งไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย มีแต่ได้กูแดกยา แดกยาอยู่นั่นน่ะ ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย แม่งเป็นวันที่กูไม่มีเหี้ยอะไร ไม่มีสติ ไม่มีเหี้ยอะไรเลยสัตว์
มึงหนีไม่พ้นหรอก